สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่สวนป้าบัวบ้านโคกตำบลหนองไห่อุทุมพรพิสัยมาพอเพิ่นกำลังปลูกผักกระแยงครับนี่เพิ่นย้ายมาจากหมองหันครับหมองหันคือ เอ่อหมองเก่าเพิ่นปลูกผักบุ้งปีที่แล้วครับนี่นี่นี่เพิ่นขุดหนองใหม่ นะครับเคยมาถ่ายคลิปเพิ่นแล้วล่ะครับนี่สามหนองแล้วตอนนี้ครับเป็นหนองที่ขุดใหม่วันนี้ก็ มีปลาถั่วแล้วก็แตงโมที่ปลูกได้นะครับ ดินใหม่นะครับนี่ดินใหม่เพิ่นก็ยังปลูกได้อยู่ครับนี่ นี่มาอัปเดตสวนป้าบัวให้ชมนะครับ
มาเร็วอยู่ล่ะ ไผ
แล้วก็ปลูกกล้วยนะครับ
ก็ดูว่าหยังเฮาอั่นสามหนองก็สิพ่อบ่ล่ะ
พ่อยังล่ะ
พ่อน้ำ
โอ้น้ำบ่น้ำที่มาใส่นี่บ่
แม่น
นี่ครับเพิ่นกำลังปลูกผักขะแยงครับนี่ โอ้ผักขะแยงแบบหอมได้นี่ไม่มีสองพันคือเก่าบ่ครับนี่
จ้าหน่อยๆมุ่นๆตายมันมันปลูกยากท่านนั่นท่านนี่ง่ายอยู่
โอ้ครับ พันนี่ง่ายนะครับนี่ผักบุ้งแก้วเพิ่นยังมีอยู่นะครับนี่เพิ่นเอาพันธุ์มันไว้อยู่ เอาพันธุ์เก่าหรือว่าซื้อมาปลูกใหม่ครับนี่
เก่า
นี่ครับพันธุ์เก่า
เพิ่นสั่งบ้านทำสร้างเพิ่นสั่ง
อืม
ก็เลย กำลังงาม
ครับ
มันมันน้ำมันขาดไปบางหัน
อืมอู้ยังงามอยู่เนาะนี่เนาะ
งามอยู่
ตรงนี้ตามออเดอร์ได้เนาะนี่เนาะครับ
ตามบ่เด้อ
โอ้ครับนี่นี่ครับปลูกในกันหน้าได้ครับนี่มีเขาแซมพร้อม
ตัวนี้มันนั่นบางหันมัน
หน้าเหงื่อบ่หรือวานบ่ออก
โตกะ
โอ้ตะกา
โตกะ เฮ็ดตะกร้าไปซ่อมเพิ่นก็มาเอาไปก็เลยปลูกตัวนี้ไว้
อืม ครับ อืม
พุ่นละแล้วพุ่นละถ้าแม่นมีน้ำพอก็สิขยายใหม่อยู่
ครับ ดูใส่น้ำน้องนะครับนี่เพิ่นกำลัง เอ่อเริ่มไหม้ครับนี่เพราะว่าเพิ่นย้ายย้ายที่ย้ายที่นะครับนี่สวนป้าบัวนะครับป้าบัว เราเคยมาถ่ายทำคลิปแล้วนะครับนี่ผักขะแยงขายตามหมู่บ้านแล้วครับนี่ตามออเดอร์นะครับนี่พี่เจแล้วก็ซื้อเพิ่นไปอยู่ครับแต่ผมปลูกบ่เป็นคือเพิ่นไหม เอาไปปลูกมันก็บ่เป็นเนาะ นี่เพิ่นกำลังปลูกครับนี่คือด้ามหน้านี่ครับนี่ นี่ปลูกเป็นขยายขยายนะครับนี่ นั่นนะครับผักบุ้งนะครับนี่
ขาด
นี่
ยามเที่ยวทุกทุกมื้อนี้มันขาดน่ะ กรอบบ่ กรอบอยู่
วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมป้าบัวอีกรอบนะครับผมกำลังตัดผักบุ้งอยู่
น้ำมันก็ยังพอๆอยู่ดอก
ก็พออยู่ ว่าถ้ามันขาดนี่ว่าถ้าฝนก็เลยบ่
บ่ลง
บ่บ่ถูใส่นะ
นี่ใส่ได้ปะครับ โอ้ใช้ได ปั่นขึ้นมานะครับ พูดปัญหา ย้อนเอานะครับ คือว่าเริ่มใหม่นะครับโอ้งามคักเลย
มันก่อนสมบูรณ์ดี
สมบูรณ์นะครับนี่ เพิ่นอาชีพเก่าเพิ่นได้เพิ่นถิ่มบ่ได้เด้
กินบ่ได้
ครับ
มีคนมาสั่งเรื่อยๆ
โอ้สั่งเลยยังยังก็มีออเดอร์อยู่ว่าฐานลูกค้าเก่ามีเนาะ
มีอยู่เพิ่นจะถาม
อืม
จะไปส่งสีบ้านทับช้างเทื่อละห้าสิบเทื่อละร้อยแล้วเทื่อก็เก็บเข้าบ้าน
ครับ โอ้ ครับ นี่ครับ วิถีชีวิตของป้าบัวเฮ็ดเกษตรเป็นหลักเลยครับตอนนี้ ผสมผสานครับทั้งเลี้ยงงัวทั้งเฮ็ดเกษตรแล้วก็ขุดบ่อใหม่น้ำยังสิบ่พอเลยเพิ่นยังจมอยู่ครับนี่ นี่นะครับ
เดี๋ยวมันบ่ทันตกฝนบ่ทันมาเต็มที่
โอ้ อืม
เดี๋ยว ก็จะน้ำมันไม่นองอะเนาะ
น้ำเดี๋ยว เต็มแล้วเห็นว่าน้ำคนเดียวเต็มแล้ว
อืม ไม่นองกัน
เพิ่นเห็นยังน้องงอมงอมอยู่ขี่รถผ่านมาครับเลยแวะมาอีกครับนี่เพิ่นใส่โอ้เพิ่นใส่ปุ๋ยขี้ปุ๋ยคอกตัวนี้
ปุ๋ยคอกใส่แต่ปุ๋ยคอก
โอ้ธรรมชาติเลยครับนี่นี่ครับปุ๋ยคอกดำๆนี่
บ่ได้ใส่เคมีเอาแต่ปุ๋ยคอกเฮา
ครับ เสาละห้าสิบหกสิบแล้วแต่ออเดอร์นะครับนี่ บรรยากาศบ้านสวนนะครับเป็นบ้านที่น่าอยู่นะครับอยู่ท้ายบ้านนะครับทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนี่บรรยากาศทำเลดีแห้งครับนี่
มันอยู่นอกแล้ว ขึ้นได้
พูดเพิ่นหอไปครับ โอ้ห้าสิบบาทบ่มื้อนี้ ส่งมือไหนครับต้องไปมัดก่อนบ่
มื้อนี้ได้ร้อยหนึ่งอยู่บ้านทำสร้างหาสิบบ้านน้องปีหาสิบ
นี่ครับใครสนใจผักบุ้งเด้อป้าบัวบ้านโคกครับนี่ มาซื้อได้ครับสร้างได้แต่ว่าสร้างล่วงหน้าในเด้อเพื่อเพิ่นเก็บนะครับนี่เวลาสร้างหลาย คันห้าบาทสิบบาทก็มาเอาได้เลยได้บ่
ได้
คันอยู่เด้คันบ่อยู่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
ห้าบาทสิบบาทก็เก็บผืนสัตว์เพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเห็นเพิ่นก็เก็บเพิ่นก็ซื้อืสั่งไป
อ มครับ อยู่สองตายายขยันแฮง ขยันตั้งพุ่นก็ตัดหญ้าอยู่เลี้ยงงัวเพิ่น บรรยากาศบ้านสวนนะครับวันนี้พามาให้ดู การเกษตรเพิ่นมื้อนี้
ได้ร้อยกว่าบาทอยู่เพิ่นมาสั่งไปปลูกคือกัน
อืม
ก็ อันนั้นน้ำบานเฮาเพิ่นก็สั่งเทื่อละสิบบาทยี่สิบบาทผู้ละสิบเทื่อก็เก็บห้าสิบบาทน้ำบาน
ครับ ผักกระแยงเทื่อละสิบ ยี่สิบบาทเพิ่นว่า พอได้ใส่ แบ่งกันกินเนาะอย่าถือว่ามันเงินบ่หลายดอกแต่ว่ามันหังแบบว่ามันได้แบ่งปันแล้วก็ได้ขยายพันธุ์เฮาก็ขายต่อเนื่องเนาะ
เรื่อยๆแต่ว่า
ขายไปเรื่อยๆ
ซื้อห้าบาทสิบบาทกับตลาดมันก็ต่าง
ต่างกันอยู่แต่ว่าต้นนี้หอมไหนผมเคยซื้อไปปีกายเนี่ย
เก็บเดี๋ยวเก็บให้
นั่นเอาอีกแล้ว <laughs> ที่ให้กันไม่ก็ว่า
เก็บให้มีอันช่วงนี้สิมีป้าอยู่ดอก
ป้าตัวไหน
ป้าขวัญป้าหยังตีเก็บไปใส่
โอ้
เก็บไปเอาไปปลูกก็ได้ตัวนี่
โอ้ นี่บ่ปูเป็นดอกป่าผมลองมึงล่ะ
นี่นี่นี่นะนี่ขนาดเฮ็ดจังสี่ป้าก็ยังปลูก
ครับ มือมือมือบ่เซียน จังได๋เฮ็ดแล้วลองแล้วบ่ได้บ่ได้มันมันแล้วแต่ศาสตร์เอาไปสองกำปีที่แล้วนั้นบ่ได้ผลเลย
นี่ก็เดี๋ยวนี้เธอป้าจะสักก็เป็นได้ล่ะ
นั่นตีคนมือเย็นเด้เป็นเหมือนภาษาบ้านเฮานะผม ผมว่าภาษาบ้านเฮานี่นะนี่นะครับสวนผักกระแยงนะครับมีสวน เอ่อสวนผักบุ้งนำนะครับสนใจก็มาบ้านโคกนะครับตำบลหนองไห้ครับนี่ของป้าบัวมามาฮอดเฮือนเพิ่นเลยมากินก๋วยเตี๋ยวยามเว้นก็ได้ครับนี่เพิ่นมีร้านก๋วยเตี๋ยวนำเด้อเพิ่นขายช่วงประมาณเก้าโมงกว่าถึงประมาณบ่ายสองเนาะป่ะบ่ายสองบ่ายสามเพิ่นก็ออกสวนครับนี่นี่ครับบ้านโคกนะครับมองศาลาถ้ามาจากหนองหว้าก็คือเลี้ยวขวาเข้ามาถึงบ้านป้าบัวเลยก่อนถึงมองซุ้มประตูบ้านโคกนะครับ ถ้าอยู่นี่กำลังบนต้นซ้ายเนาะ
แม่น
เข้ามาเลยครับนี่ป้าบัวนะครับเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีประสบการณ์เพิ่นหลายนะครับ แล้วก็นี่เห็นบ่ครับนี่เอาไปเอา ขอพันธุ์เพิ่นได้คือมามาซื้อมาขอซื้อเพิ่นได้ครับ
เพิ่นก็สั่งกันเทื่อก็เทื่อละร้อยเพิ่นก็เอาไปปลูกเด้
อ
นี่ก็บ่ได้ปลูกที่ได้นี่เห็นบ่นี่เงามันจังสิ
ืม ครับ
น้อยๆหนึงได้แต่ว่ามันหนังมันขยายมาเรื่อยๆ
แต่ว่าหลายอยู่ครับนี่ผักขะแยงนี่ถือว่าหลายอยู่ครับเพิ่นกำลังขยายนำนะครับนี่ฮอด น้ำฝนจุกๆคือสิได้หลายกว่านี้มีน้ำน้ำมาท่วมเนาะป่าเนาะ ครับผมคือสิมันขึ้นเร็วอยู่นะครับเพิ่นใส่ปุ๋ยคอกนำได้ครับนี่
บ่ค่อยได้ใส่เคมีนะใส่น้อยน้อยแทบสิบ่ใส่เลยก็ว่า
นี่ล่ะ ครับนี่ล่ะคือ วิธีครับอาชีพเพิ่นเฮ็ดประจำเลยนี่มาพอปีนี้ก็ยังพอเพิ่นอยู่เฮ็ดคือเก่าครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำน้ำหลายๆเดี๋ยวผมสิมาเบิ่งผักบุ้งอีกรอบหนึงนะครับว่าสิขนาดใดแล้วก็ผักขะแยงเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับ นะมาซื้อของป้าบัวเด้อครับนี่อยู่ในเขตตำบลแขมตำบลหนองไฮตำบลโดด มาอุดหนุนครับของป้าบัวนะครับ
แต่ว่าพวกบัดนั้นป้าเพิ่นเอาไปเพิ่นก็ว่าเพิ่นปลูกบ่เป็น
โอ้มันเป็นในมือครับ
บัดที่นี่ บัดที่นี่คือจังปลูกก็คือจังบ่ได้ดีแต่ก็จังเห็นหั่น
มันมันมีของเกษตรบ่นี่ฮึ
มันต้องไปปลูกในงานหน้าบ่เข้าเข้าไปปลูกในกระถางมันบ่
ครับ
ในกระถางก็เป็น
เกิดนะ
ครับพี่น้องโพสีกันผ่านมาทางนี้ก็
ในกระถางก็เคยปลูกก็เป็นคือกัน
มาเบิ่งนะครับนี่ เพิ่นเฮ็ดตีอยู่ครับผมบอกต่อเด้อครับนี่บอกต่อถือว่ามีพันธุ์ผักกระแยงขายแล้วก็ผักบุ้งเพิ่นก็มีนะครับสนใจอยากได้ผักสดๆนะครับแล้วก็เอาไปเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ได้ครับที่สวนป้าบัวเด้อครับ เน้นอีกที่บ้านโคกตำบลหนองไฮอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับผมคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ คุณเพิ่นกำลังเก็บอันนี้ให้อยู่ ผักกระแยง
เก็บออกไปมันปงไหม
ออเดอร์ลูกค้านะครับนี่ มีเกือบซุมื้อเนาะ
อืม เอาเอาอันนั้นมันออกเอาแก้ว
โอ้มันอวบงามแห้งเลยเพราะว่ามันใส่ฝุ่นนะ
เฮ็ดปุ่น
อวบงามบุงที่ไอ้ไอ้มีดลงถือหอยเปาะเลย
อืมอันนี้ก็ไปให้
อืม
เอาให้ปลา
บอกว่าเพิ่นแบ่งเออต้นมันก็ให้ป้า
แล้วจังสิเหลือเหลือ
นี่ก็แบ่งให้ลูกค้าเตรียมตัวอู้งามดี นี่ครับ ปลอดสารแน่นอน
เตียงกับเป็นล่างอีกทีนึง
อืม
อืม
จังได้มัด